ฝนตกแรงมากเลยนะคะ เพิ่งตกเสร็จนะคะ ดูท้องฟ้าดูแดงงี้เลยนะคะ ฝนตกเสร็จแล้ว รู้ไหมทำไมนะ บ้านเราก็เก่าเก่าเนาะ เก่ามากแล้ว เก่าร้อยกว่าปีแล้วนะ ยังไม่มีตังค์ซ่อมเลยนะคะเนี่ย แบบนี้เลยจ้า ฝนตกลงมาก็ต๊อกต๊อกต๊อก เราลงมาที่บ้านเราเลยเนี่ย ดูเพดานก็เก่าเก่านะ กำลังหาตังค์ซ่อมอยู่นะคะเนี่ย ยังไม่มีตังค์ซ่อมเลยจ้า
เปลกหมดเลย
ดูแตกแบบนี้เลยนะคะ
นั่น
ต๊อกต๊อกลงมาเลยนะจ๊ะ เด็กก็ร้องร้องนะคะ
เปียกหมด
เด็กก็ร้อง อีแม่ก็ยุ่งนะ
ทุกที่เปียกหมด
ไม่มีเอาคนเอาเด็กด้วย
เนี่ย
เด็กก็ไม่ยอมเอาใครเลยนะ บ้านก็เก่าแล้วนะคะ เฮ้ย บ้านเก่าแล้วจริงๆนะ เก่ามาก บ้านนี้แบบเก่ามาก ทุกอย่างเก่าหมดเลยนะ มีตังค์จะซ่อมทุกอย่างเอาใหม่ๆเลยนะคะ อันนี้บ้านสามชั้น ตกลงจากชั้นบนจนถึงชั้นล่างเลยค่ะ ตกเยอะมากนะคะ แบบนี้เลยนะเนี่ย เปียกหมดเลยนะคะ ทุกที่เปียกหมดนะ เฮ้ย ไม่มีเวลาเลยเนาะ ตังค์ก็ไม่มีนะคะ ไม่มีตังค์ซ่อมบ้านเลย ดูบ้านเก่ามาก เก่ากว่าบ้านที่ไทยอีกนะเนี่ย เพราะบ้านนี้เก่าเป็นร้อยกว่าปีแล้วนี่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดแล้วนะคะ อันนี้ฝนก็ชะลอละ ก็ยังตกนิดหน่อยแต่ไม่เยอะแล้วนะคะ แต่ดูว่า สกปรกมาก บ้านเก่ามาก เราก็ไม่มีตังค์ซ่อมเลยนะคะ ซ่อมบ้านก็ไม่ใช่ถูกๆเนาะ ของทุกอย่างก็แพงแพงนะ ก็เลยจำใจต้องอยู่บ้านเก่าๆไปก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะมาเอาน้ำออกนะ น้ำเยอะเลยค่ะ เยอะแยะเลยนะ ฝนตกลงมานี่แบบ โอ้โห ทุกที่นี่เปียกหมดเลยค่ะ บ้านเราก็เก่าแล้วเนาะ ฝนตกลงมาก็ไม่ใช่ตกเปล่าๆนะ ตกมาจากชั้นบนจนถึงชั้นล่างเลยจ้า เราก็ต้องทำความสะอาดใหม่เลยนะคะ บ้านยิ่งเก่าๆอยู่ โอ้ย ใครดูแล้วก็ อย่าเบื่อนะ บ้านเก่าแบบนี้เลยนะคะ อยู่ที่นี่ อยู่ที่ไทยในบ้านยังไม่เก่าเท่าเลย ที่ไทยนี่บ้านยังดีกว่านะ ที่นี่นี่บ้านเก่าเก่า ห้องน้ำก็เก่า ทุกอย่างเก่าหมดเลยนะ อุปกรณ์ทุกอย่างนี่เก่าหมดนะ สามสิบกว่าปีแล้วมั้ง สี่สิบกว่าปีแล้วมั้งนะคะ ห้องน้ำไม่เคยเปลี่ยนสักทีนะ ก็กำลังหาตังค์ซ่อมอยู่นะคะ กะว่าจะซ่อมทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่ชั้นบนจนถึงชั้นล่างนะ แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าจะ จะซ่อมได้ จะ เราจะไปยืมตังค์ได้มาซ่อมบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย ก็อยากซ่อมบ้านแล้ว เพราะบ้านเก่ามากเลยนะคะ ไปถึงหา หาใคร ใครมาบ้านเรานี่อายเลยนะ เพราะแบบบ้านเก่ามากนะคะ ไม่อยากบอกเลยอายทุกคนเลย <laughs> มันก็เก่าเก่า ทำอะไรก็แบบเก่าหมดเลยนะคะ หน้าต่างก็เก่า ทอยเล็ตก็เก่า ห้อง ตัวทางอะ ตัวแทงน้ำอาบน้ำก็เก่านะ เก่าหมด ยังดีที่เป็นเหล็กนะ ก็เลยอยู่ได้นานนะ ถ้าเป็นเรานี่แบบโอ้ยเราเก่าขนาดนี้สงสัยเราไปตั้งนานแล้วเนาะ อันนี้เป็นเหล็กนะ ก็เลยแบบโอเคอยู่นะ เก่ามาก ทุกอย่างเก่าหมดเลย ถ้ามีตังค์นี่จะมารีมาโดหมดเลยนะคะ ทั้งบ้านเลยนะคะ
Oh my god, this almost coming down.
Everywhere.
Yeah.
Nó nó từ window nó ha, xong nó ha, nó thằng tận lúc lại thằng thôi.
Oh, okay.
Mình thấy con phải phát chót rồi.
Yeah. Wow. This is the old house.
Yeah.
I think maybe uh, a lot of stuff, I think it's done by my dad, and he he do the old-fashioned way.
Uh-huh.
He didn't do it correct. He làm cái ego work na, thì chỉ có.
Yeah, so.
So.
Okay, that's why I say fix the second floor and third floor, fixing, and then uh, first floor. Also, you have to think everything out there is uh, especially the uh, bathroom na, it was leaking everywhere.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Okay.
It's okay.
At least guys take care for now.
Yeah.
Yeah, baby. Ah, baby, you help uncle, eh?
这么好了
Yeah, baby, come and help
How go? How do you see houses?
Oh.
Everywhere. What?
Chỉ có hình bố mồ vài có sợ.
Tu rồi.